กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็แอปที่ใครหลายคนรำคาญ ก็ตามชื่อคลิปนะครับ TikTok นั่นแหละ ก็หลายๆคนก็รำคาญจริงๆนะครับ แบบว่าเปิด YouTube ไปช่องไหนโฆษณาขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นแอป TikTok ตลอด แล้วก็จะเป็นแบบโอ้น่าน่าน่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เต้นดุกดุกดิกดิกแต่วันนี้เราจะมาดูอะไรที่มันน่ากลัวกันนะครับ จากแอป TikTok นี่แหละ เกิดฝรั่งเขาเรียกว่า spooky อ่ะไม่เชิงว่าน่ากลัวมาก แต่มัน spooky ผมจะแปลเป็นไทยไงดีวะเนี่ย spooky ไม่ถึงกับ scary อ่ะขนลุกขนพองหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ Spooky Challenge ของ TikTok โอเคถ้างั้นก็ไปดูกันเลย เย้
Bring it around now.
อืม เหมือนตัวตลกนะ
Ladies. Good golly.
Will you come play with me?
อืม
Please?
เฮ้ยมันมีฟิลเตอร์แบบนี้ด้วยเหรอวะ น่ากลัวนะเนี่ย
I don't want to be alone. We can play forever.
And ever.
อืม
I'm saying go away.
What? No. Don't do this.
อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะเนี่ย
Go away, Tim.
What? You're all I have!
มันมาจากหนังเรื่องอะไรวะเสียง อืม เหมือน เหมือนเด็กอีโมมากกว่านะครับ แบบเนี้ยแทนที่จะเหมือนผีอ้อใครไม่รู้จักเด็กอีโมนะครับ ถ้าย้อนไปสักสิบห้าปีที่แล้วนี่อาจจะรู้จัก
Bring it around now.
เอาอีกละลัดลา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 อีกแล้ว
Ladies. Good golly.
นั่นคืออะไรวะ เดี๋ยวเอาละมึงเสียง อย่าจาดนะอืมอืม
Tiptoe through the window,
เฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ
by the window.
เฮ้ยผมกลัวแบบนี้นะครับ กลัวแม่งโผล่โผล่โผล่เนี่ยอันนี้กลัวนะเนี่ย อันนี้คือคือแบบที่ผมกลัวผี
That's where I'll be.
เฮ้ยมันทำยังไงวะ
Come tiptoe through the tulips with me.
Bring it around now.
มาอีกแล้ว โอ้โห ตาขาวด้วย
Ladies. Good golly.
If you will come with me, you'll float too.
ตะกี้มันน่ากลัวตรงไหนวะ เพลงนี้อีกแล้ว ผมกลัวอยู่อันเดียวอะ ที่เหลือก็งันๆนะครับ เดอะนันมาได้ไงเนี่ย โอ้โห กูกำลังจะกลัวเลยเพลงมึงมาปั๊บหายกลัวเลยเนี่ย
Dong, I know you can hear me.
โอ้
Open up the door. I only wanna play a little ding dong. You can't keep me waiting.
Hide and Seek นะครับ
It's already too late for you to try and run away. I see you through. Will you come play with me?
อีกแล้ว You Come Play with me อีกแล้ว
Please?
ฟิลเตอร์เดียวกันเลยนี่ว่า
I don't want to be alone.
We all go a little mad sometimes. Haven't you?
อ๋อ อันนี้คอสเพลย์ ทำไมผมไม่รู้สึกกลัววะ โอ้ เอ่อ ผมเคยทำ creepypasta ของเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ น่าชื่อ Laughing Jack นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์มันจะโผล่ขึ้นมาบนหัวผม อืม นั่นแหละ ถ้าใครอยากดูประวัติมันนะครับ อ้าว Laughing Jack กูเป็นใบ้
Let's play. Oops, you
อันนี้ใส่คอนแทคหรือเปล่า หรือ หรือเขาเหลือกตาเอา น่าจะใส่คอนแทคนะ
messed up. Let's try again from the top. Ready, go! Ready, go! I
He's dead now.
You do not even know our tongue, do you? Such arrogance.
เฮ้ย อันนี้แต่งเหมือนมาก นะครับ ปากแม่งเย็บเย็บเข้าหากัน นี่ก็แว้นจังเลยเนี่ย
Ladies.
เอ๊ะมีมนี่มันมาจากไหนวะดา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 เนี่ย ถ้าใครรู้นะครับ คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้ เผื่อผมจะไปหาดูต้นฉบับมัน อ๋อ อ๋อ อีท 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 แหม มาอีกหนึ่งนะครับ Laughing Jack เอ๊ะ ทำไมมันฮิตกันจังวะอยู่ฝรั่ง Laughing Jack เนี่ย TikTok ทำให้ผมรู้ว่า มีใครบางคนที่จริงจังกับการแต่งแต่งหน้าแต่งตาให้น่ากลัวนะครับ ฮึม ฟันฟ้ามาดูไหมลูก ฮูดดี้เหรอ หรือว่า อ่า Jeff the Killer ใช่ไหม
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
ห้ามขำ <laughs> ขำจนได้กู
One, two, Daddy's coming for you.
โอ้ Slender Man มาเขาด้วย
Three, four, better lock your door. Five, six, grab your crucifix. Seven, eight, gonna stay up late.
แล้วมึงก็มาคิกขู่เฉยเลยเนี่ย เฮ้ย รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
Do not bring us to the test.
เฮ้ย
But deliver
เฮ้ย นี่น่ากลัว อันนี้น่ากลัวว่ะ
us from evil. Who are you?
โอ้ Exorcist
Don't I know you can hear me?
เอา Hide and Seek อีกแล้ว
Open up the door. I only wanna play a little. Ding dong, you can't keep me waiting.
ตัวอะไรวะ
It's already too late for you to try and run
เอาไฟฉายมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งมือถือข้างหลังไฟฉาย เฮ้ยโคตรครีเอทีฟ
See you through.
ตุ๊กตานะ ไม่ใช่คนใช่ไหม อ๋อหัวอยู่หัวอยู่ตรงนี้ หัวอยู่ตรงนี้
I must be dreaming 'cause I don't believe in ghosts, yeah.
อีกหนึ่งลายนะครับ ที่เหมือนหนุ่มอีโม อันนี้ไม่เคยเห็นนะ แหม่ไม่ตื่นเบิด
Take a picture of me and use the flash.
อืม อันนี้หนังเรื่องอะไรวะ
Whoa.
Yeah.
What is that?
I don't know. It just started showing up a couple of months ago. It only happens with the flash on. I don't know how, but Barrow knew.
Everything was so sweet.
Until you tried to kill.
เอ้ยอันนี้น่ากลัวว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่น่ากลัวสิเขาเรียกว่าสมจริงนะ
If I were a zombie, I'd never eat your
ฮึมงานดีละเอียดเลยนะเนี่ย
brain. I just want your heart, yeah,
แล้วใครมึงกูลุกมาตอนนี้เนี่ย
just want your heart.
นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมไม่ไม่ค่อยชอบแชทกับใคร
Yeah, oh, if I were a zombie.
Five Nights at Freddy's ใช่ไหมไอตัวนี้ แล้วเพลงนี้ผมเห็นว่อนทั่วคลิปน่ากลัวเลยเนี่ยแต่อันนี้มันรีมิกซ์นี่หว่า
Welcome to hell.
โอ้ เฮ้ยโอ้ ตุ๊กตา ถ้าเป็นคนหมุนหัวได้แบบนี้กูวิ่งตั้งแต่ตอนแรกแล้ว โอ้ตายแล้ว วิเท่ดีว่ะ
They say I'm trouble. They say I'm bad. They say I'm evil.
มันมีฟิลเตอร์ที่ทำให้ตาดำนี่เองถึงว่า
That makes me glad. A dirty no good down to the bone. Your worst nightmare. <laughs> Can't take
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็อันไหนที่มันน่ากลัวสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้ส่วนของผมก็จะมีไอ้ผีพูพูโพโพนะครับแล้วก็ไอ้ผี Exorcist สองอันแค่นั้นมั้ง ที่ผมรู้สึกกลัวจริง ที่เหลือก็สนุกดีนะครับดูผ่านๆไปก็เพลินๆ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้ฮู้